ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2568 ในเรื่องงานค่ะ แนะนำว่าให้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ และไพ่3ใบนี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเรื่องงานคุณค่อนข้างสับสน ค่อนข้างงง ไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตในเรื่องการงาน หรือคุณแสดงออกต่อหน้าคนอื่นในทางหรูหรานะคะ แต่ที่จริงอ่ะคุณไม่ค่อยมีเงิน หรือเรื่องงานคุณอาจจะมีอะไรที่ปิดบังไว้อยู่นะคะ ช่วงนี้งานของคุณนะคะทำให้คุณค่อนข้างเครียดค่ะ คิดมากวิตกกังวลมาก วิธีแก้นะคะ ให้คุณไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วเดี๋ยวปัญหาเรื่องงานจะดีขึ้นนะคะ แนะนำว่าให้ไปบริจาคเงินให้กับมูลที่เด็กนะคะ ไปบริจาคเงินให้กับมูลนิธิบริจาคเงินให้กับมูลนิธิ บริจาคโลงศพนะคะทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ จะช่วยเสริมดวงในเรื่องงานนะคะ ขอให้โชคดีค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2568 ในเรื่องการเงินค่ะ แนะนำไว้ดูไพ่แนะนำว่าให้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างมีความเครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงิน คุณก็ประมาณว่ายังคิดอะไรไม่ออกนะคะ เหมือนทุกอย่างอึมครึมอยู่อะค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ จะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นอีกนะคะ ให้อดทนและใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรที่ระยะยาวนะคะ ถ้าระยะสั้นได้อยู่นะคะ แต่ระยะยาวไม่แนะนำค่ะ ให้ระมัดระวังการทำพิธี การเสียเงิน หรือการถูกหลอกโดยไม่มีเหตุไม่มีผลนะคะ เพราะช่วงนี้คุณค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ ให้อดทนนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ บริจาคเงินให้กับมูลที่เด็ก บริจาคเงินให้มูลที่สัตว์จรจัดนะคะ ถวายน้ำให้พระนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2568 นะคะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ และไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณค่อนข้างหมกมุ่นมีความเครียดคิดมากวิตกกังวลทำให้มีความเครียดไมเกรนอาจเกิดขึ้นได้นะคะทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอาจจะนอนไม่หลับนะคะ มีอาการ ความดันขึ้นหรือเจ็บหน้าอกนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ และอาจจะต้องถึงขั้นแบบเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพให้มากๆนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลค่ะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2518 นะคะ ในเรื่องความรักค่ะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาแบบประมาณว่าไปต่อไม่ได้เหมือนความรักถูกล็อกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุยกันก็คุยกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน งัดข้อกันเถียงกันนะคะทำให้มีปัญหามากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ความรักต้องใช้สติค่อนข้างมากนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ ใช้สติในการคุยกันนะคะ อย่า อย่าใช้อารมณ์ที่ไร้สติคุยกันไม่งั้นจะเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แนะนำว่าก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ขอให้โชคดีความรักดีๆนะคะ